แบบนี้เหมือนเดิม
แน่ใจอยากเตาอยากเที่ยวที่ทำแต่ถังแก๊สจะเข้าไม่ได้
ถ้าเตี้ยกว่านี้เข้าไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ ข้าวเท่าเดิมเลย
ครับ นี่สี ที่ลุงซื้อ มาเดือด ผมว่าจะเอาตัวเนี้ยทาตรงสลัดปูนเนี่ยนะ
อันนี้แบบเข้มเหรอ
ใช่เข้ม
มันก็ได้อยู่นะ
เอ้ยอันนี้ไม่ได้ออกฟ้าไม่ใช่เหรอ ออกฟ้าไม่สวยมันดูเก่าดูโบราณไม่เอาช่างมัน
โอเคได้ได้
รอบที่แล้วทาก็ไม่ได้เรื่องเดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องมานั่งทาใหม่อีกจะมาเสียน้อยเสียยากสุดท้ายเดี๋ยวจะยกกระป๋องอีก ทาซ้ำซ้อน
ว่าหน้าทาสีอะไรก็ว่าชอบเอา
ทำไมมึงไม่มีของข้าวของตัวเองอ่ะ ไหนอ่ะ เอามาสิสิ ปลาทูหมด สวัสดีจ้าทุกคน วันที่หกเออกูก็ไม่ได้เปลี่ยนวันที่อีกแล้ว มันกูขึ้นวันที่ห้าอยู่เนี่ย ทุกคนเดี๋ยวเราจะรีวิวสินค้าของคุณแพรรี่ก่อน เดี๋ยวปักตะกร้าคนจะลด ยังไม่ปักตะกร้านะเพราะว่าเราจะรีวิวของคุณแพรรี่ก่อน อันนี้เป็นปลาสลิด เฮ้ยปลาอินทรี โอ้ย กูไปหากับปลาสลิดนักหนาเนี่ย สงสัยเคยเกิดไปโคตรเง่าสักหลาดกันมาก่อนมั้ง อันนี้เป็นปลาสลิดทอดปลาอินทรีทอด ของคุณแพรรี่ ปลาอินทรีทอดของคุณแพรรี่ นี่ กูไม่รู้จะโดนโชว์เคสป่ะเนี่ย ปลา อินทรีแดดเดียวทอด เราจะมาชิมปลาอินทรีแดดเดียวทอดของคุณแพร ของคุณแพรรี่ อ่าอันนี้เป็นปลาอินทรีทอดของคุณแพรรี่นะจ๊ะ ถุงหนึ่งได้อย่างนี้เลย ชิ้นเต็มเต็มจุกๆหนาๆแบบนี้เลย อันนี้แบบที่ส่งนะยังไม่ได้แกะ ทอดแล้วนะทุกคนปลาอินทรีของคุณแพรรี่ทอดแล้ว อันนี้เป็นชิ้นที่เวฟมาแล้ว นี่ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนี่ ชิ้นปลาอินทรีของคุณแพรรี่ เล็กบ้างใหญ่บ้างแต่ส่วนใหญ่จะใหญ่ เขาจะหั่นให้ได้ปริมาณกิโลของแต่ละอันเขาก็จะชั่งชั่งชั่งของเขาเราก็จะมากินเพลินกินไหม กินปลาอินทรีเป็นปะ ไม่ต้องกินจ้ะ เอาอีกอันนึง เอาอีกถุงมาในในช่องฟรีซอ่ะเดี๋ยวมาเวฟเพิ่ม จะได้กินได้ อันนี้เป็นปลาอินทรีของคุณแพรรี่เราจะมากินกันว่าอร่อยขนาดไหน ปลาอินทรีของคุณแพรรี่ แดกได้ก็แดกจ้ะ แดกไม่ได้ก็ ก็ต้องแดกจ้ะ เอาเออเอาอันนั้นไปเวฟ เวฟกินกันเลย มึงกินหมดไหมล่ะ ไม่หมดก็เวฟให้มึงกินสิ คนละชิ้นหรือคนละสองชิ้นก็แล้วแต่ ปลาไม่อ้วนจ้ะ แดกได้ไม่อ้วนจ้ะ มึงเกินเยียวยากับคำว่าอ้วนแล้ว อย่ามาใช้คำว่าเดี๋ยวอ้วน นี่มาหาข้ออ้าง อันนี้ปลาอินทรีจ้า ปลาอินทรีแดดเดียวของคุณแพรรี่ กินแบบเพียวๆสดๆก่อนนะ กำลังดีเลย ไม่ต้องเติมเครื่องปรุงอะไรเลยตอนแรกคุณจะกัดจะกินกับน้ำพริกไม่ต้องกินกับน้ำพริกเลย เนื้อดีกลมกล่อม หอมชื่นใจไม่ต้องทอดแล้วก็ทอดแล้ว อร่อย ตั้งแต่คุณแพรรี่ให้มายังไม่ได้กินเลย อร่อยมาก นี่ ชิ้นอย่างนี้เลยนี่ ปลาอินทรีคุณแพรรี่ ไปถึงบ้านเป็นของอย่างนี้ ฉีกซองถ้าอยากกินร้อนเข้าเวฟ ถ้าอยากกินแบบกินเลย ก็แดกเลย ทำ กินกับข้าวลงตัวเลยไม่เค็มเกินไปเค็มกำลังดี เค็มพอเหมาะพอดีกินอร่อย ปลาอินทรีแดดเดียวคุณแพรรี่ ไม่ต้องกินกับอะไรเลยไม่ต้องไปซื้ออะไรมาเพิ่ม แดกผ่านปลาอินทรีคุณแพรรี่ ถ้ามึงมีผัก มึงเอาผักมาแดกอย่างนี้ เดี๋ยวกูโชว์สีน้อยคอมเมดี้ดูนะ เอาผักมาอย่างนี้ เอาชิ้นปลาสลิดคุณแพรรี่มาเยอะๆอย่างนี้เลยนี่กินกินเยอะๆอย่างนี้ นี่ ใส่ข้าวโปะลงไปนิดนึงเหมือนซูชิ ซูชิอินทรีคุณแพรรี่ นี่ เขาเป็นอินทรีนะจ๊ะเขาไม่ใช่กานี่ คุณแพรรี่นี่ เขาเป็นหงส์ แล้วเอาผักม้วนอย่างนี้กิน อืม เป็นคำคำ ซูชิ ต่อไปนี้ไม่ต้องแดกซูชิปลาแซลมอนจ้ะแดกซูชิปลาอินทรีแดดเดียวคุณแพรรี่ ไปเลยไพวันวรรณบุตร คุณแพรรี่ไปตักได้เลย อืม ดี ไม่ต้องใส่อร่อยแล้ว ปลาอินทรีคุณแพรรี่ไม่ต้องใส่อะไรเลยอร่อยแล้ว มีผัก เก็บตามรั้วมากิน อร่อย ปลาอินทรีแดดเดียวคุณแพรรี่ ทอดแล้ว มาถึงบ้านสีแบบนี้เลย สวยช่ำ เดี๋ยวเวลาโอนเงินให้เขาก็อย่าลืมนะปิดสันดาเดี๋ยวโดนมิจฉาชีพหลอกอีก ผัก นี่เอาปลาอินทรีคุณแพรรี่นี่วาง ไม่ต้องใส่ข้าวก็ได้ขายเข้ามาเลยเนี่ย ไม่ต้องมีน้ำจิ้ม อร่อย ข้าวนี่เลย ปลาอินทรีแดดเดียวทอดพร้อมทาน คุณแพรรี่อร่อยมาก ทุกคนต้องซื้อไปแดกนะจ๊ะ ของดีของอร่อย เนี่ยเวลากินกูไม่ชอบชอบกินช้อนชอบกินมือ มันดูขะขะตะถุนต่ำตามดี จ้าปลาอินทรี อร่อย ดูนะจ๊ะปลาอินทรีเขากินกันยังไงเขากินกันอย่างนี้จ้ะนี่ อืม อร่อย ปลาอินทรีอร่อยมาก กินเล่นเป็น snack ก็ได้นะจ๊ะ อยู่ในรถก็แดกเลยจ้ะแดกกันง่วง อืม อร่อยดี ปลาอินทรีของเขาดีจริง ที่สำคัญอะไรก็แล้วแต่ที่ทอดแล้วนะ อร่อยหมด ไม่ต้องเสียเวลารีบๆกินเลย บอดหรือยังล่ะ ถ้าคุณยังไม่ได้ใส่จีวรก็แปลว่าคุณยังไม่ได้บวชไง ตามันบอดเหรอ ไปอินทรีย์จะไปอินทรีย์แล้วอย่าไปเสียเวลากับคนพวกนี้ในการแดกเถอะ เอาเวลามันมีความสุขกับการแดกเถอะไปอินทรีย์ทอดพร้อมทานคุณแพรรี่ อร่อยมาก ซูชิซูชิ รีวิวซูชิอีกรอบหนึ่ง ผักหนึ่งใบ อย่างนี้นะจ๊ะหนึ่งใบ เอาปลาอินทรีแดดเดียวของคุณแพรรี่วางจะวางนี่ นี่ ไม่ธรรมดาจ้า ซูชินี่ใส่เยอะๆใส่เยอะๆนี่ปั้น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  ข้าววางจ้านี่ ข้าววาง ไม่ต้องแซลมอนจ้าอินทรีนี่แหละ อินทรีประงาดฟ้าจ้า นี่ปลาอินทรีบ้านเราไม่ต้องไปตอโลตอแหลอะไรเอาไปสมงแซลมอนอะไรแพง แดกปลาสลิดแดดเดียวเนี่ยอร่อย เฮ้ยอินทรีกูสลิดอีกแล้วปลาอินทรีแดดเดียว มึงเอาไผ่ใบหนึ่งมาหักครึ่งโป๊ะเข้าไป เนี่ย พันพัน เป็นข้าวห่อเลยนี่ นี่พันเข้าไปปลาปลาอินทรีแดดเดียวนี่เห็นไหม เป็นคำๆแบบนี้บีบๆนิดนึงบีบๆให้มันมีความเหนียว ใช่ นี่แล้วแล้วหนึ่งคำแล้วก็กิน อ่า เป็นอร่อย ซูชิอินทรีแดดเดียวที่ แบบนี้ทอดแล้วอร่อยมาก อร่อยอ่ะดูดิมีข้าว เหมือนข้าวญี่ปุ่นเลยอ่ะ กินกับผักอร่อยมาก ปลาอินทรีคุณแพรรี่นี่น่าไปทำข้าวกล่องนะ ถ้ากินไม่พอ หยิบชิ้นใหญ่ๆโตๆขึ้นมาแล้วกัดเลย อืมอร่อย ร้อนยัง อร่อยมาก วันนี้คุณไม่อยากอย่างอื่นคุณอยากจะไปอินทรีทำ อย่าลืมไปซื้อนะจ๊ะ ปลาอินทรีคุณแพรรี่ ไพวันวรรณบุตรไปเลยปลาอินทรีทอดแล้วพร้อมทานอินทรีแดดเดียวอร่อยมาก เค็มกำลังดีเลย กินเปล่าๆก็อร่อยกินกับข้าวก็อร่อยอร่อยจริงของเขาดีปลาอินทรีเขาดี ใครยังไม่ได้ยังไม่กินซื้อไปแล้วก็อย่าลืมไปแช่ตู้เย็น ปลาอินทรีเขาเก็บไว้ได้หลายวันไม่ต้องแช่ก็ได้ อืมอร่อยปลาอินทรี กินกับปลาเนาะ อร่อย อร่อยไหม เห็นไหม เด็กข้างบ้านกูยังบอกอร่อยเลย มานั่งแดกฟรีอยู่ที่นี่ นี่กินปลาเยอะๆจะได้ฉลาด แล้วนั้นไปไปนั่งไหว้งูหินกันกินปลาเยอะๆจ้าปลาสลิดแดดเดียวทอดพร้อมทาน เฮ้ยปลา ปลาอินทรีแดดเดียวทอดพร้อมทานแดกเยอะๆจ้าแดกปลาจะได้ไม่ต้องไปกราบหินกัน ฉลาดก็บ้าง อืมอร่อย ขอบคุณคุณเบลลี่มากเลยที่อุตส่าห์ส่งปลาสลิด มาให้รับประทานอร่อยมาก ทุกคนไปซื้อกันนะให้ปลาอินทรีกูปลาสลิดแล้ว ขอโทษทีนะกูขายปลาน้ำพริกปลาสลิดกูเลยติดปลาสลิด ขอโทษคุณเบลลี่ด้วยแต่ มึงก็มองกันแหละว่าเป็นปลาอินทรีนะมันคงไม่มีใครตาถั่วมองเป็นปลาสลิดนะปลาอินทรีแดดเดียวทอดพร้อมทาน ขอบคุณคุณแพรรี่ที่ส่งมาให้กินด้วย อร่อยอย่างนี้เลย เขาไม่ได้จ้างกูรีวิวนะจ๊ะ กูรีวิวเอง เขาไม่เคยจ้างเขาไม่เคยขอให้กูรีวิวด้วยเขาเขา เขาเอามาให้เอามาให้กิน แล้วกูรีวิวของกูเอง อร่อยอร่อย อร่อยมาก ปลาอินทรีแดดเดียวทอดพร้อมทานของคุณแพรรี่ไพวันวรรณบุตรโคตรอร่อยทอดแล้วพร้อมทาน แดกปลากันเยอะๆนะจ๊ะจะได้ฉลาดจ้า เออ อร่อย ของคุณแพรรี่ฉ่ำมากบอกเลย ฉ่ำ สรุปวันนี้กูกินข้าวกับปลาปลาอินทรีอย่างเดียวเลยไม่ได้กินอย่างอื่นเลยจะอิ่มปะเนี่ย อืมดี ตะกร้าไปของคุณแพรรี่เลย อย่าพิมพ์ซ้ำจะพิมพ์ซ้ำหาคนพ่อคนแม่มึงเหรอ กูไม่อ่านมึงเหรอมึงปัญญาอ่อนกูไม่อ่านไม่ต้องมาพิมพ์ให้กูเห็น อย่ามาเรียกร้องความสนใจ รำคาญ โอ้ยหมดเลยข้าว อ่ะ แอดมินปักตะกร้าให้หน่อย รีวิวจบแล้ว ขอบคุณคุณแพรรี่มากเลยที่อุตส่าห์ส่งปลามาให้ตั้งห้าแพ็ค เนี่ยเขาส่งมาให้กูตั้งห้าแพ็คเนี่ยอย่าลืมไปซื้อกันนะปลาอินทรีทอดพร้อมทานคุณแพรรี่อร่อยมาก ทำ อ่ะปักตะกร้าจ้ะ ได้เวลาน้ำพริกกู ทำ มา ปัตตะกร้าปัตตะกร้าปักยัง เนี่ย
ไม่ดี
อัสดี
ไม่รู้รู้จัก ไม่รู้จัก
พัสดีมันเรือนจำแล้ว ทุกคนช่วยอุดหนุนสินค้าในตะกร้าด้วยนะจ๊ะ อร่อยอย่างนี้เลยน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้ง ปลาโม่งอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมรับประทานในตะกร้านะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมเสื้อยืดคนตื่นทำอันนี้น้ำพริกปลาร้า พอดีน้ำพุกมันพริกปลาทูที่กูหมดไม่มี เดี๋ยวกูจะ น้ำพริกกินมันพริกปลาร้าเป็นปะ น้ำพริกปลาร้ากินกับผักอร่อย นี่ ขอบคุณผักนะที่อุตส่าห์มาให้ผักออร์แกนิก ไร้สารพิษแต่ไม่ไร้สารอาหารนะจ๊ะ นี่จ้ะ อร่อยมาก ปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ ไหนดูกินหมูไหนลองกินหมูทับหมูสับซิเดี๋ยว ขอจิ้มไปสักทีหนึ่งจากกระปุกตรงๆน้ำพริกผัดหมูสับ ครัวตื่นทำจ้ะ อืมชิบหายอร่อย อร่อยชิบหาย โอ้ my god อร่อยตกใจมาก น้ำพริกหมูสับ ครัวตื่นทำ นี่ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเย็นนี้ขายทันหรือเปล่า
บอกว่าเดี๋ยวจะเอามะม่วงตัวใหม่มาให้ชิมพี่เบสกำลังเรียกรถมาเดี๋ยวพี่เบสเอาให้
อร่อย อุ้ยหมูสับอร่อยมาก รอแดกเลยไอ้จู้